ไข่มดแดง ขาวๆอวบๆพอได้กินอยู่นะ ไข่จ้าไข่ กัดกูเกือบตาย คุ้มค่าไหมหนอ <laughs> วันนี้เรามีเมนูเด็ดนะคะ นี่เลย ลาบไข่มดแดง ก็ต้องมีนะ ไข่มดแดงของเรา เก็บมาสดๆใหม่ๆกันเลยจ้า ส่วนผสมของเราก็จะมี ตะไคร้หัวหอม ชีใบเลื่อย มะนาว พริกป่น ข้าวคั่ว ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกของเรากับลาบไข่มดแดง เราก็จะ บีบมะนาว ลงไปนะคะ บีบมะนาวลงไปเลย ให้ฉ่ำๆไปเลย มะนาว น้ำปลา คลุกเคล้า ใครกินผงชูชีพ ก็ใส่ลงไปนะคะ ปรุงตามอัธยาศัย แล้วก็ชิม เติมน้ำปลาอีกนิด ค่ะ เดี๋ยวเราใส่ข้าวคั่วพริกป่นนะ พร้อมผักต่างๆ ทีนี้เราก็ใส่ ข้าวคั่วพริกป่นหอมแดงตะไคร้ผักชีใบเลื่อย เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ คลุกคลุกคลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วนะคะ แล้วนะคะ น่ากินมากเลย แล้วก็ มาจัดใส่จานกันเลยนะคะ ผมไปเลย พร้อมเสิร์ฟจ้า จัดใส่จานเรียบร้อย ไข่มดแดงลาบของเรา ไปค่ะ ไปกินกันเลย